เออ เจ็ดสิบ โอ้โห สวย มีกูจอยอีกนะ
ไปบีไปบี
โอ้โห
โอ้ยอดไปเลยวะ
อ้าวด้วยต้อยได้ตัวท้าย ข้างบน
นี่อ่ะ
สวย
โอ้โห โอ้โห
นี่ไง
นี่อ่ะแล้วนี่อ่ะ
โอ้โห
นี่ล่ะ
แล้ว
ไปให้หมดเลยต้อย
เอาเอาเอ็ดเลยเวลาต้อย
เอสเอส
ขอร้อง
ไปไปแดดลุย
เฮ้ยเอ็ดเอ็ดเร็วเร็ว
นี่แล้วต้อยกูเน็ตให้
ต้อยเร็วต้อย
เร็วไอ้ต้อย
โอ้โห จบแล้ว
<laughs>
ซิ่งมากใช่ไหม
ไอ้
<laughs>
แต่ว่ารับเตอร์เจ็ดกลางเจ็ดกลางมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยฟิกช็อตนี้
โอ้ย
เฮีย
Inhuman Reaction ว่ะ
โม